3 กำหนดให้ f(x) เท่ากับ square root 4 บวก x ลบ 2 ส่วนด้วย x แล้วจงหาคำตอบของลิมิต x เข้าใกล้0 f(x) เราก็จะทำเหมือนข้อที่แล้วเลยนะครับ นำ0เข้าไปแทนในสมการนะครับ ก็จะได้เป็น f(x) เท่ากับ square root 4 บวกกับ 0 ลบกับ 2 ส่วนด้วย 0 นะครับ ก็จะได้เป็น 4 บวก 0 ได้ 4 ถอดรูทออกมาเหลือ 2 ลบ 2 ส่วน 0 เราก็ได้เป็น 2 ลบ 2 เหลือ 0 ส่วน 0 แสดงว่าเราต้องพยายามเปลี่ยนรูปแบบของ f(x) ใหม่ เพื่อให้สามารถตัดทอนกันและหาลิมิตได้โดยตรง เราก็จะได้นะครับ จะได้ลิมิต x เข้าใกล้ 0 รูท 4 บวก x ลบ 2 ส่วนด้วย x เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ 0 ได้ครับ ได้รูท 4 บวก x ลบ 2 คูณอยู่กับรูท 4 บวก x บวก 2 เราก็จะหาทางบวกแล้วก็ทางลบเลยนะครับ ส่วนด้วย x รูท 4 บวก x บวก 2 เราครับ เราก็จะตัดทอนกันเลยนะครับ ตัดรูท ตัดนี้ ตัดนี้นะครับ ตัด 2 ตัด 2 ก็จะเหลือ x ตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นลิมิต ก็จะเป็นลิมิต x เข้าใกล้ 0 เท่ากับ x ส่วนด้วย x รูท 4 บวก x บวก 2 เราก็มาทำกันเลยนะครับ เป็นลิมิต x เข้าใกล้ 0 ก็จะเหลือเป็นจาก x ก็จะเป็น 1 ส่วนด้วยรูท 4 x รูทบวก x บวก 2 จาก x แล้วก็จะให้กลายเป็น 0 นะครับ จะเป็น 1 ส่วน 4 บวก 0 บวก 2 เราก็จะได้เป็นนะครับ เหลือ 1 4 บวก 0 ก็เหลือ 4 ถอด square root มาเหลือ 2 บวกอยู่กับ 2 ก็ได้เป็น 1 ส่วน 4 ดังนั้นนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ 0 fx ตอบ 1 ส่วน 4